สวัสดีครับ ผมวิทยานะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการดูแลน้ำหนักของศูนย์ลดน้ำหนัก Ready for Slim นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ผมจะแนะนำครับ ก็คือมีชิลวิ่งครับ ซึ่งมีชิลวิ่งตัวนี้นะครับ ทางศูนย์เราดูแลลูกค้าลดน้ำหนัก ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าลูกค้าเองเนี่ย จะเคยลดน้ำหนักวิธีไหนมา อย่างเช่นออกกำลังกาย ทานยาลดน้ำหนัก หรือทานอาหารเสริมตัวอื่นมานะครับ แล้วอาจจะลดน้ำหนักไม่ได้ หรือไม่เป็นที่พอใจหรือเกิดอาการโยโย่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้วิทย์เองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับ พูดคุยกับลูกค้าและดูแลลูกค้านะครับ หลายหมื่นคนนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกคนได้นะครับ ซึ่งมีชิลวิ่งนะครับ วิธีการทานง่ายนิดเดียวครับ มีชิลวิ่งเราออกแบบมาเป็นแคปซูลครับ พกพาสะดวกง่าย เพียงแค่ทานก่อนอาหารมื้อเที่ยง สามสิบ นาทีนะครับ เราก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้ว ซึ่งนะครับใน หนึ่งถึงสอง วันแรก แนะนำนะครับให้ทาน หนึ่ง แคปซูลก่อน เพื่อให้ร่างกายปรับสมดุล พอวันที่สามก็เพิ่มเป็น สอง แคปซูลได้เลยนะครับ ซึ่งมีชิลวิ่งเนี้ยจะดูแลกลไกการลดน้ำหนักให้กับเราทั้งหมด สี่ กลไกครับ กลไกที่หนึ่งครับ จะช่วยเรื่องของการบล็อกแป้งน้ำตาลและไขมันใหม่ๆ ไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับ และในขณะเดียวกันมีชิลวิ่งตัวนี้จะบล็อกไม่ให้ร่างกายเราเกิดพลังงานใหม่นะครับ พอร่างกายเราไม่เกิดพลังงานใหม่ ร่างกายก็เลยจำเป็นต้องไปเอาพลังงานเก่าๆออกมาใช้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมีชิลวิ่งนะครับ จะมีตัวที่ช่วยส่งเสริมนะครับ กระบวนการเปลี่ยน พวกมวลไขมันเก่าๆครับ ที่อยู่ตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องไขมันส่วนเกินเซลลูไลท์ของเราเนี่ยนะครับ จะถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานใหม่ครับ ซึ่งมีชิลวิ่งก็จะทำงานสองกระบวนการแรกควบคู่กันก็คือบล็อกไขมันใหม่ แล้วก็สลายไขมันเก่าๆไปในตัวครับ ซึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังมีให้อีกสองกระบวนการครับ ก็คือการฟิตกระชับสัดส่วน ลูกค้านะครับหลายคนอาจจะเคยทานตัวอื่นมานะครับ อาจจะเคยทานยามาแล้วก็เกิดนะครับ side effect บ้าง หรือเกิดอาการโยโย่นะครับ หรือทานแล้วมันเกิดอาการแบบไม่ค่อยฟิตกระชับเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้เราออกแบบมาและแก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่าลูกค้าที่ได้ลองใช้มีชิลวิ่งจะฟิตกระชับ firm แน่นอน สัดส่วนจะไม่หย่อนคล้อยย้อยยาน เหี่ยวย่นหรือแตกลายแน่นอนครับ แล้วนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ เรายังมีนะครับวิตามินซี วิตามินอีครับ ซึ่งดูแลเรื่องของผิวพรรณด้วย ผิวเราก็จะสวยด้วยนะครับ ซึ่งถือว่านะครับทำงานนะครับทั้งหมด สี่ step เลยนะครับ ก็คือ โฟร์ in วัน ในแคปซูลเดียวนะครับ ทั้งบล็อกไขมันใหม่ สลายไขมันเก่า ฟิตกระชับสัดส่วน แล้วก็ดูแลเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของการลดน้ำหนักจริงๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดนะครับ หรือทั่วๆไปเนี่ย จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ก็คือเผาผลาญไขมันเก่าๆอย่างเดียว แต่ของเราทั้งบล็อกไขมันใหม่ อันนี้คือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแล้ว แล้วก็สลายไขมันเก่านะครับ ซึ่งฟิตกระชับด้วยและดูแลเรื่องของผิวพรรณด้วย ซึ่งเป็นการลดน้ำหนักที่ครบวงจร และก็สมบูรณ์จริงๆครับ ก็นะครับลูกค้านะครับหรือนะครับ คนที่กำลังฟังวิดีโอผมอยู่อาจจะสงสัยว่านะครับตัวนี้แตกต่างจากยาลดน้ำหนักยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งข้อแตกต่างของมันก็คือนะครับมีชิลวิ่งตัวนี้เราสกัดมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งทานแล้วทำให้นะครับไม่เกิด side effect ต่อร่างกาย สามารถทานได้เรื่อยๆนะครับจนเราประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก หรือเราพอใจในน้ำหนักของตัวเรานะครับ ซึ่งในยาลดน้ำหนักนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยโยโย่หรือกินแล้วรู้สึกคอแห้ง รู้สึก side effect มึนหัวนะครับ รู้สึกเบอร์เบอร์หรือรู้สึกนะครับหิวน้ำบ่อยอย่างเงี้ยนะครับ ใจสั่นอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในยาลดน้ำหนัก หรืออาหารเสริมบางตัวเนี่ยเขาจะใส่สารกดประสาทเข้าไปนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับจะทำให้เราไม่ค่อยอยากข้าว เหตุผลที่เราลดน้ำหนักได้นะครับ ที่เคยผ่านมานะครับ เพราะว่ามีสารกดประสาททำให้เราไม่อยากข้าวนั่นเอง เราก็ทานอาหารได้น้อยลง เราก็จะมีตัวที่กระตุ้นการทำงานของระบบการเผาผลาญนะครับ ซึ่งเป็นสารกระตุ้นตรงนี้เราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายรู้สึกใจสั่นเนี่ยนะครับ หลายคนทานไม่ได้เลยลูกค้าวิทย์นะครับ ซึ่งวิทย์มีโอกาสได้คุย ก็ประสบความสำเร็จบ้าง และไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับ ในการลดน้ำหนักหรือบางคนเคยทานตัวเก่าๆมาเนี่ยนะครับ ก็โยโย่นะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลย รับรองว่าทานแล้วนะครับ จะไม่ใจสั่น จะไม่นะครับรู้สึกวิววิว จะไม่รู้สึกมึนๆงงๆ หรือนะครับคอแห้งแน่นอนนะครับ เพราะตรงนี้เรานะครับไม่มีสารกดประสาท และไปกระตุ้นการทำงานของนะครับระบบการเผาผลาญหรือร่างกายแต่อย่างใดนะครับ และนะครับลูกค้าอาจจะงงว่าทานแล้วมันจะโยโย่ไหม หรืออาจจะสงสัยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราการันตีได้เลยว่าไม่โยโย่แน่นอนครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เราจะทานก่อนอาหารประมาณ สามสิบ นาที มื้อเที่ยงนะครับ นั่นหมายความว่าลูกค้าจะไม่ได้อดอาหารนะครับ และก็ไม่ต้องไปหักโหมออกกำลังกายด้วย สามารถทานข้าวได้ปกติครับ แต่นะครับของเราเนี่ยจะช่วยบล็อกแป้งน้ำตาลและไขมันใหม่ๆไว้ แล้วก็ช่วยสลายไขมันเก่าๆไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีสารกดประสาท แล้วก็ไม่ต้องอดอาหารทำให้ไม่กลับมาโยโย่ครับ สามารถหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักด้วยตัวเองได้เลยนะครับ และเพื่อนๆอาจจะงงว่ามีผลข้างเคียงไหม หรืออาจจะสงสัยว่ามีผลข้างเคียงไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ขอบอกได้เลยว่านะครับ ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน เพราะว่านะครับผลิตภัณฑ์มีชิลวิ่งของเรานะครับ เราสกัดโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่นะครับ โรงงานผลิตของเราอยู่ที่มาเลเซียนะครับ เป็นโรงงานที่ใหญ่มาก และเราควบคุมการผลิตด้วย จี เอ็ม พี มาตรฐานระดับโลก ซึ่งให้ความมั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัย ไม่มี side effect และไม่มีผลข้างเคียงกับผู้ใช้แน่นอนครับ ซึ่งนะครับมีชิลวิ่งตัวนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะลดน้ำหนัก หรือที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก หรือลดน้ำหนักแล้วมันเกิดอาการ side effect หรือการโยโย่นะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจลองใช้มีชิลวิ่งดูนะครับ แล้วนะครับลูกค้านะครับหรือผู้ที่กำลังฟังอยู่หรือผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะลดน้ำหนัก จะรู้ว่านะครับการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากครับ มันง่ายนิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ขอฝากมีชิลวิ่งไว้นะครับ แล้วนะครับเจอกันนะครับวิดีโอถัดไปนะครับ ในนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ Nature Fit นะครับแล้วก็ตัวนะครับที่จะช่วยเรื่องของการดีท็อกก็คือเซนโอตนะครับแล้วก็มีตัวเสริมนะครับในเรื่องของกาแฟนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากลดน้ำหนักให้ไวยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับต้องใช้สองตัวนี้ควบคู่ไปด้วยจะลดน้ำหนักได้เยี่ยมยอดมากๆครับและประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักไวยิ่งขึ้นนะครับก็นะครับขอฝากนะครับมีชิลวิ่งไว้นะครับแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ